ทีนี้มีอยู่ 2 หัวข้อนะครับที่อยากให้ไปดูเป็นการบ้าน นั่นก็คือหัวข้อ 5.2.6 นะครับ พูดถึงการอินทิเกรตอนุกรมฟูเรียนะ ตัวนี้นะครับหลักใหญ่ใจความนะครับอยู่ในตัวอย่าง 5.7 นะ ในตัวอย่างนี้นะครับเขาก็จะพูดถึงว่าถ้าเรามีฟังก์ชัน ft เท่ากับ t กำลัง2นะสำหรับทุกๆ t ที่อยู่ในช่วงลบพายถึงพายนะครับ ถ้าเรารู้ว่าการกระจายอนุกรมฟูเรีย ของ t กำลังสองเป็นแบบนี้แล้วนะครับเราสามารถใช้การอินทิเกรต นะช่วยให้หาอนุกรมฟูเรียนะครับของ ฟังก์ชันอื่นๆได้นะครับ ในที่นี้นะจากฟังก์ชัน t กำลังสองนะครับ เขาสามารถหาการกระจายอนุกรมฟูเรียของฟังก์ชันนี้ได้ด้วยนะครับ เห็นไหมโดยอาศัยการอินทิเกรตนะครับ รายละเอียดพวกนี้อยากให้ไปอ่านเองเป็นการบ้านนะครับ อันนี้คือหัวข้อแรกนะครับหัวข้อถัดมานะครับหัวข้อ 5.2.7 นะครับพูดถึงการหาอนุพันธ์ของอนุกรมฟูเรียนะครับ เนื้อหาสำคัญนะครับก็อยู่ในตัวอย่างที่ 5.8 ในตัวอย่างนี้นะครับเขาให้ ft เท่ากับ t กำลังสองเป็นฟังก์ชันเดิมเลยนะครับเหมือนกับในตัวอย่าง 5.7 ฟังก์ชันนี้นะครับให้เป็นแบบนี้สำหรับทุกๆ t ที่อยู่ในช่วงลบพายถึงพายนะครับ ตัวนี้คือการกระจายอนุกรมฟูเรียของฟังก์ชัน t กำลังสอง พอเป็นแบบนี้แล้วนะครับจากนั้นเขาก็ดิฟทั้งสองข้างของสมการนะครับ จนท้ายที่สุดเขาสามารถนะครับ สามารถหาการกระจายอนุกรมฟูเรีย ของฟังก์ชัน t ตัวนี้ได้ เห็นไหม จาก t กำลังสองนะครับ ก็สามารถรู้ได้ ว่าการกระจายอนุกรมฟูเรียของ t มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โดยอาศัยการหาอนุพันธ์นะครับ ก็คือการดิฟอนุกรมฟูเรียนั่นเองนะ รายละเอียดตรงนี้นะครับให้ไปดูเป็นการบ้านนะครับ